สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 24 ธันวาคม 2565 นะคะ ก็เหลืออีก1สัปดาห์ก็จะสิ้นปีแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีข่าวสารมาตรการของรัฐหลายมาตรการนะคะ ที่จะนำมาแจ้งกันค่ะ ข่าวแรกนะคะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ กรมการค้าภายในก็ได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสำหรับงวดที่ 11 ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 17-23 ธันวาคม 2565 ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งจะมีข้าวชนิดไหนได้รับเงินส่วนต่างบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามฟังรายละเอียดกันค่ะ รวมไปถึงการโอนเงินธกส.งวดที่ 10 และงวดที่ 11 แล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวถามกันเข้ามานะคะว่าข้าวหอมมะลิและข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ต่างกันอย่างไร และมีการคิดเงินส่วนต่างของข้าวทั้ง2ชนิดนี้อย่างไรนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีคำตอบมาให้นะคะ แล้วก็ยังมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ฝากถามเข้ามาว่าทำไมราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ประกาศออกมาแต่ละงวดถึงไม่ตรงกับราคาตลาด เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามีคำตอบมาให้ค่ะว่ากรมการค้าภายในนะคะ เขาใช้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของข้าวทั้ง 5 ชนิดได้จากที่ไหน หรือว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรมาคิดราคาอ้างอิง รวมไปถึงการเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ซึ่งจะมีการจ่ายเงินเยียวยาล่าช้าออกไป จนถึงปีหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของหลักเกณฑ์แล้วก็กำหนดจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมกันค่ะ และในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีมาตรการเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะ ที่จะสิ้นสุดลง เดี๋ยวเราไปติดตามฟังกันค่ะว่าเงินช่วยเหลือกลุ่มไหนบ้างที่จะสิ้นสุดลงในเดือนธันวาคมนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามไล่เรียงทีละประเด็นกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ข่าวแรกนะคะ เงินประกันรายได้เกษตรกร ส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่ 11 ภายหลังนะคะ จากที่รัฐบาลเนี่ยได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 รอบที่ 1 นะคะ แล้วก็กรมการค้าภายในนะคะ ก็ได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาทั้งหมด 10 งวดแล้วนะคะ และล่าสุดนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2565 กรมการค้าภายในนะคะ เปิดเผยว่า คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้มีมติในคราวประชุมนะคะ เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าว ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 รอบที่ 1 งวดที่ 11 นะคะ ความชื้นไม่เกิน 15% เกษตรกรที่แจ้งวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะคะ ระหว่างวันที่ 17-23 ธันวาคม 2565 ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งมี 4 ชนิดข้าวนะคะ ที่ได้รับเงินส่วนต่างได้แก่ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิเกณฑ์กลางอ้างอิง 13,900.55 บาทต่อตัน ได้รับชดเชยตันละ 1,099.45 บาท สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวมากกว่า 50 ไร่ ได้รับสูงสุดเท่ากันนะคะ คือไม่เกิน 38.89 ไร่ หรือว่าไม่เกิน 14 ตันนะคะ ได้รับชดเชยสูงสุด 15,392.30 บาทค่ะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ เกณฑ์กลางอ้างอิง 13,392.57 บาทต่อตัน ได้รับชดเชยตันละ 607.43 บาทนะคะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวมากกว่า 50 ไร่นะคะ ได้รับเท่ากันคือไม่เกิน 37.38 ไร่หรือว่าไม่เกิน 16 ตัน ได้รับชดเชยสูงสุด 9,718.88 บาทค่ะข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะ เกณฑ์กลางอ้างอิง 1,889.02 บาทต่อตัน ได้รับชดเชยตันละ 110.98 บาทสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวมากกว่า 50 ไร่ ได้รับเท่ากันนะคะ คือไม่เกิน 376.87 ไร่นะคะ หรือว่าไม่เกิน 25 ตัน ได้รับชดเชยสูงสุด 2,774.50 บาทค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านะคะ เกณฑ์กลางอ้างอิง 9,638.57 บาทต่อตันนะคะ ได้รับชดเชยตันละ 361.43 บาท สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวมากกว่า 50 ไร่ ได้รับเท่ากันนะคะ ก็คือไม่เกิน 50 ไร่ หรือว่าไม่เกิน 30 ตัน ได้รับชดเชยสูงสุด 1,842.90 บาท ก็ขอแสดงความเสียใจกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวเหนียวในงวดที่ 11 ด้วยนะคะ ท่านเนี่ยไม่ได้รับเงินส่วนต่างนะคะ เนื่องจากข้าวเปลือกเหนียวเนี่ยราคาสูงกว่าราคาประกันที่รัฐบาลตั้งไว้ค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ ตารางการโอนเงินส่วนต่างชดเชยประกันรายได้ข้าวงวดที่ 10 แล้วก็งวดที่ 11 นะคะสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 10 ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ระบุรอบเก็บเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 ธันวาคม 2565 ก็มีข้าวที่ได้รับเงินส่วนต่างชดเชยอยู่ 4 ชนิดข้าวนะคะ ตามตารางเลยค่ะ และธกส.นะคะ ก็ได้โอนเงินส่วนต่างสำหรับงวดที่ 10 แล้ว ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ และสำหรับตารางการโอนเงินส่วนต่างชดเชยข้าวงวดที่ 11 นะคะ ของเกษตรกรที่ระบุรอบเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 2565 นะคะ ซึ่งมีอยู่ 4 ชนิดข้าวนะคะ ที่ได้รับเงินส่วนต่างได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ตันละ 1,099.45 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ตันละ 607.43 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะ ตันละ 110.98 บาท ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ตันละ 361.43 บาทค่ะสำหรับตารางการโอนเงินส่วนต่างชดเชยงวดที่ 11 นะคะ ธกส.เนี่ยจะเริ่มทยอยโอนได้ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2565 ซึ่งนับไปอีก 3 วันนะคะ หลังจากประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิง โดยไม่รวมวันหยุดราชการหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะสำหรับงวดที่ 12 นะคะ กรมการค้าภายในเนี่ยก็จะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสำหรับเกษตรกรที่ระบุรอบเก็บเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม ถึง 30 ธันวาคม 2565 นะคะ จะประกาศในวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม 2565 และจะมีข้าวชนิดไหนนะคะ ที่ได้รับเงินส่วนต่างบ้าง และหากมีการประกาศออกมานะคะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะประเด็นต่อมานะคะ ก็มีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ สอบถามกันเข้ามาค่ะว่าข้าวเปลือกหอมมะลิกับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ แตกต่างกันอย่างไร วันนี้นะคะเราก็มีคำตอบมาให้แล้วค่ะสำหรับข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวหอมมะลิในเขตนะคะ หมายถึงข้าวหอมมะลิที่ปลูกใน 23 จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และปลูกในอีก 3 จังหวัดภาคเหนือนะคะ ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ และก็พะเยาค่ะ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ หรือว่าข้าวเปลือกหอมมะลินอกเขต หมายถึงข้าวเปลือกมะลินะคะ ที่ไม่ได้ปลูกใน 23 จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ไม่ได้ปลูกในอีก 3 จังหวัดภาคเหนือนะคะ ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ และก็พะเยานั่นเองค่ะสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ แล้วก็ราคาประกันของข้าวหอมมะลิกับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ จะมีราคาที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เกษตรกรจะได้รับเงินส่วนต่างไม่เท่ากันค่ะ และประเด็นต่อมานะคะ ก็มีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโวย และถามกันเข้ามานะคะว่า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่กรมการค้าภายในประกาศออกมาแต่ละงวดหรือว่าแต่ละสัปดาห์นะคะทำไมราคาถึงไม่ตรงกับราคาตลาด หรือว่าราคาที่พี่น้องเกษตรกรขายข้าวหน้าโรงสี วันนี้นะคะเราก็มีคำตอบมาให้แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูหลักเกณฑ์การคิดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของโครงการประกันรายได้ข้าวกันก่อนนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์ในการคิดราคาอ้างอิงที่กรมการค้าภายในนะคะนำมาประกาศแต่ละงวดหรือว่าแต่ละสัปดาห์นะคะ เขาเนี่ยก็จะคำนวณราคาข้าวชนิดต่างๆ หรือว่าข้าวทั้ง 5 ชนิดที่เข้าร่วมโครงการนะคะ โดยคิดย้อนหลังไป 7 วันทำการนับแต่วันที่เกษตรกรนะคะ ระบุรอบเก็บเกี่ยวค่ะ เช่นงวดที่ 11 นะคะ ซึ่งจะเป็นของเกษตรกรที่ระบุรอบเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 2565 นะคะ ย้อนหลังหรือว่านับถอยหลังลงไปอีก 7 วันนะคะ รัฐบาลเนี่ยก็จะไปใช้ราคาเฉลี่ยของการรับซื้อข้าวจาก 3 แหล่งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 22 ธันวาคม 2565 นะคะ มาเป็นราคาที่จะนำมาคำนวณเกณฑ์กลางอ้างอิง ซึ่งเป็นการนับถอยหลังจากวันสุดท้ายของรอบที่ระบุเก็บเกี่ยวในงวดนั้นๆออกไปอีก 7 วันค่ะ โดยรัฐบาลนะคะไม่ได้ใช้ราคาที่เกษตรกรขายได้มาเป็นราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง แต่ว่าใช้ราคาอ้างอิงเฉลี่ยจาก 3 แหล่งนะคะ ได้แก่ 1. ราคาข้าวเปลือกเฉลี่ยจากสมาคมโรงสีข้าวไทย 2. ราคาข้าวเปลือกเฉลี่ยจากกรมการค้าภายในนะคะ แล้วก็ 3. ราคาข้าวสารนะคะ โดยจะใช้วิธีคำนวณเพื่อคิดเป็นราคาข้าวเปลือก ฉะนั้นนะคะ ก็จะนำราคาที่ได้จาก 3 แหล่งเนี่ยมารวมกันแล้วก็หารด้วย 3 แหล่ง เพื่อให้ได้ราคาเฉลี่ยออกมาเป็นเกณฑ์กลางอ้างอิงที่จะใช้ประกาศออกมาแต่ละสัปดาห์ ฉะนั้นนะคะ ราคาที่รัฐบาลหรือว่ากรมการค้าภายในนะคะ ประกาศออกมาแต่ละรอบหรือว่าแต่ละสัปดาห์ จึงไม่ใช่ราคาตลาดที่แท้จริงค่ะ หรือว่าไม่ใช่ราคาที่เกษตรกรนะคะ ขายข้าวได้ณหน้าโรงสี เพราะว่ารัฐบาลนะคะเขาใช้ราคาเฉลี่ยจาก 3 แหล่งนี้มาเป็นราคาที่ใช้ในการคำนวณราคาอ้างอิงสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวค่ะ ทีนี้นะคะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ก็คงจะพอเข้าใจแล้วนะคะว่า ราคาที่รัฐบาลนะคะ ใช้ในการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาในแต่ละสัปดาห์นี้นะคะ ไม่ใช่ราคาตลาดหรือว่าราคาที่ชาวนาเนี่ยขายข้าวได้ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีวิธีคำนวณราคาอ้างอิงนะคะ แล้วก็ส่วนต่างข้าวนะคะ งวดที่ 11 มาคำนวณให้ดูนะคะ เผื่อพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะได้ลองคำนวณดูนะคะ ว่างวดที่ 11 นี้ พี่น้องเนี่ยจะได้รับส่วนต่างเท่าไหร่ เรามาลองคำนวณชนิดข้าวหอมมะลิงวดที่ 11 ดูนะคะ ให้นำราคาเฉลี่ยของ 3 แหล่งนะคะมาบวกกันได้แก่ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิเฉลี่ยจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะ 13,884.90 บาท บวกด้วยราคาข้าวเปลือกหอมมะลิเฉลี่ยจากกรมการค้าภายในนะคะ 13,861.43 บาท แล้วก็บวกด้วยราคาข้าวสารมะลินะคะ ที่คำนวณเป็นข้าวเปลือก 13,955.32 บาท แล้วก็หารด้วย 3 แหล่งนะคะ ก็จะได้ราคาเฉลี่ยจาก 3 แหล่งจำนวน 13,955 บาทนะคะ ที่กรมการค้าเนี่ยนำมาเป็นราคาอ้างอิงของข้าวหอมมะลิงวดที่ 11 จากนั้นนะคะ ให้นำราคาประกันของข้าวหอมมะลิที่รัฐบาลเนี่ยตั้งไว้ 15,000 บาทนะคะ มาหักออกจากราคาเฉลี่ยที่คำนวณได้หรือว่าที่เรียกว่าราคาอ้างอิงนะคะ 13,955 บาทนะคะ ก็จะได้เท่ากับราคาส่วนต่างชดเชยของข้าวหอมมะลินะคะ อยู่ที่ 1,099.45 บาทต่อตันค่ะสำหรับข้าวที่เหลืออีก 4 ชนิดนะคะ ก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันค่ะ ในการคำนวณหาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ที่กรมการค้าภายในนะคะ ประกาศออกมาแต่ละสัปดาห์ฉะนั้นนะคะ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็คงเข้าใจแล้วนะคะ ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ราคาตลาดหรือว่าไม่ได้ใช้ราคาสำรวจหน้าโรงสีณวันที่เกษตรกรเนี่ยขายได้วันนั้น แต่รัฐนะคะเขาใช้ราคาสำรวจย้อนหลังออกไป 7 วันหรือว่ารัฐเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ราคาที่เกษตรกรขายได้จริงๆนะคะ มาเป็นราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง แต่ว่าใช้ราคาเฉลี่ยจาก 3 แหล่งนะคะ ตามที่กล่าวข้างต้นค่ะและเป็นการสำรวจย้อนหลังออกไปอีก 7 วันทำการนะคะ จากรอบที่ระบุวันเก็บเกี่ยว จึงทำให้ราคาอ้างอิงนะคะ ไม่ตรงกับราคาตลาดหรือว่าไม่ตรงกับราคาที่เกษตรกรขายได้จริงค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูมาตรการเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ซึ่งจะมีการเยียวยาหรือว่าการจ่ายเงินยาวไปจนถึงปี 2566 แบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะ เป็นการเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วม หรือว่าเงินเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วม คือทุกท่านนะคะที่เป็นชาวเกษตรกรเนี่ยสามารถทำการรับเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วม 2565 ได้กันทุกคนค่ะ โดยรายละเอียดการจ่ายเงินของคนที่ได้รับน้ำท่วมเกษตรกรดังนี้นะคะ คือข้าวไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่แล้วก็พืชผักนะคะ ไร่ละ 1,980 บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็อื่นๆนะคะ ไร่ละ 4,048 บาท โดยทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เป็นหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ในการสำรวจความเสียหาย และรับลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกรนะคะ ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมจากพืชไร่พืชสวนส่วนที่2นะคะ สำหรับประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2565 จำนวน 66 จังหวัด และกรุงเทพมหานครนะคะ และได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย หรือว่าประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ซึ่งมีหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2565 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมถึง 28 ตุลาคมนะคะ ทั้งในกรณีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง รวมถึงการระบายน้ำนะคะ จนส่งผลกระทบให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ เป็นการเยียวยาตามระยะเวลาการได้รับผลกระทบนะคะ ตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 9,000 บาทค่ะ จะต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่ที่ได้รับประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย หรือว่าประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โดยต้องมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ออกให้ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พ.ศ. 2550 มาตรา 30 และต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ประสบสาธารณภัยนะคะ รวมถึงผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอหรือว่ากชพอ.นะคะ และคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดกชพจ.สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากสำนักงานเขตค่ะ ซึ่งสำหรับการเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบในปี 2565 คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 และระยะเวลานะคะจะดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติผ่านธนาคารออมสินนะคะ และจะเร่งรัดให้ดำเนินการแล้วเสร็จนะคะ ภายในกรอบระยะเวลา 60 วัน นับตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะคะ ซึ่งการเยียวยาจะจ่ายเยียวยาครบทุกรายนะคะ ภายในสิ้นเดือนมกราคม 2566 หรือว่าอาจจะลากยาวออกไปจนถึงกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ซึ่งหน่วยงานในพื้นที่ที่รับผิดชอบในการเบิกจ่ายการเยียวยานะคะ เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ดังนั้นเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ครัวเรือนละ 5,000 บาท 7,000 บาท และก็ 9,000 บาทนะคะ จะจ่ายเยียวยาครบถ้วนภายในปี 2566 และสำหรับอัตราการเยียวยานะคะ ทางเราเนี่ยได้ลงคลิปก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะคะ ท่านเนี่ยสามารถกลับไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การจ่ายเงินเยียวยาจะช้าหรือว่าเร็ว จึงขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นมาตรการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มนะคะ คือมาตรการลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 ลด 3 เดือน ซึ่งมีการลดมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 แล้วนะคะ และเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งมาตรา 33 นะคะ ลดจาก 5% เหลือ 3% แล้วก็มาตรา 39 นะคะ ลดจาก 432 บาท เหลือ 240 บาท มาตรการลดค่าไฟนะคะ ซึ่งลดมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วนะคะ และเดือนนี้เนี่ยเดือนธันวาคม ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการลดเงินช่วยเหลือค่าไฟในส่วนของบิลแจ้งค่าไฟฟ้านะคะ ถ้าท่านเนี่ยสังเกตใบแจ้งหนี้ค่าไฟนะคะ จะเห็นว่าถ้าใครใช้ไฟน้อยกว่า 500 หน่วยในบิลแจ้งค่าไฟนะคะ จะระบุว่าท่านเนี่ยได้รับส่วนลดจากมาตรการการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งเป็นการลดให้อัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ท้ายนี้อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยค่ะ ว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกไปถึงนายกหรือว่าภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ